เอามาจวดซะก่อน จวดจักหน่อย มันนี้เป็นกับแกล้มนะครับ เมนูกับแกล้ม
กับข้าวอยู่นี่จ้ะ
กับข้าว
ต้มจืด ต้มจืดผักกาด ต้มจืดกะหล่ำ
อันนี้เป็นหูหมูนะครับ ตัวนี้หู ตัวนี้ส่วนดัง
บ่เล็กอยากดังบ่
อยากดัง ผักกับผักแกล้มเฮา หลายอย่างนะครับ มา สดอร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดพอดีแซ่บเผ็ดพอดี กินไปคุยไปมื้อนี้กับแกล้มนะครับ ฝากให้ผู้ชมอยู่เพิ่นบ่ทันเลิกงาน
อืม
ห่วย คือ สมดูแต่ คือเท่ดูแต่แก้วหัวบ่
ไปช้อนนอนอยู่เนี่ย ไปมอบตัว ฮะ
มีพี่น้องอยู่แม่นบ่
ไปมอบตัวเลยบ่
อืมหัวผ่า ปลูกเองงามเป็นงาม
อันนี้สาวอึ่งปลูก แม่นบ่
ไผปลูกก็สินำกันตั่ว คุยคักเด้อ อืมมะงองมะง่อง
งาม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 
อืมแซ่บเลยครับ ตัวนั้นแซ่บ
อ๋อ เพิ่นเพิ่งมีขึ้น
จะบ่ได้เงี้ยเสียวจะบ่เห็นบ่
เป็นไง
บ่บ่
ไม่เก็บ อันเพิ่นต่างเอาเพิ่งมีขึ้นขายมื้อนี้ได้บ่เลย
อืม
ราคาไอ้หลังจุดจีน
ขึ้นยาก ตั้งแต่มื้อพุ่น
ไปซื้อของลบมา เขาซื้อเบิดนี้จาง สวัสดีค่ะ
ผู้ใดเพิ่นบ่ได้สวัสดีเลยหรอ
สวัสดีพวกพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคน
บ่ ข้อยสิย้อมซะก่อนแล้วข้อยสิไปตัด ให้พอตัดออกแล้วให้เป็นคือจั่งไฮไลต์
เอาที่ยังอ่ะ
คือเก่าก่อนสีเก่าแบบเก่าเลย มันสวยดี ไว้จุดไฟไว้อุ่นจักหน่อยคนมักร้อนร้อน
อันนี้มันจะบ่มีน้ำมันเลย
หือ
มันกินคือเรานี่จะบ่มีน้ำมัน จอย
ว่าเราบ่ได้เฮ็ดเอง ถ้าเราตกเองแม่นอยู่
มันสิดังไฟซะ